สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องของสมการเชิงเส้น ตัวแปรเดียวนะคะ ต่อในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ โดยการนำสมบัติการเท่ากันมาใช้นะคะ เรามาทบทวนกันก่อนว่าสมบัติ การเท่ากันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1ก็คือสมบัติการสมมาตรนะคะ ข้อที่2สมบัติการบวกใช่ไหมคะ ข้อ3สมบัติการคูณ ข้อ4สมบัติการแจกแจงและ5ก็คือสมบัติการถ่ายทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะนำสมบัติทั้ง5ข้อนี้มาประยุกต์ใช้ในการแก้สมการได้อย่างไรนะคะ มาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะ การนำสมบัติการเท่ากันไปใช้ในการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ จะถามว่าจงแก้สมการ 7x นะคะลบ3เท่ากับ32จากข้อนี้นะคะจำนวนไหนที่เราต้องกำจัดออกก่อน ตรงนี้มันติด 7x อยู่ใช่ไหมคะเราก็กำจัดลบ3ก่อนนะคะ จะทำยังไงให้ลบ3กลายเป็น0ก็คือต้อง นำสมบัติการบวกมาใช้ก็คือการบวก3เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะทำไมเราถึงบวก3เข้าไปทั้งสองข้างของสมการเพราะว่าตรงนี้เป็นลบ3ใช่ไหมคะเมื่อลบ3มาบวกกับ3ก็จะกลายเป็น0นั่นเองนะคะส่วนฝั่งขวามือก็ต้องบวก3ไปด้วยนะคะ32บวก3ก็จะเป็น35ฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือแค่ 7x เห็นไหมคะ ต่อไปเราต้องการทำให้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัวแปร x เป็น1เพราะเราต้องการแค่ 1x ใช่ไหมแต่ตอนนี้โจทย์ของเราเป็น 7x เท่ากับ35ดังนั้น เราจะกำจัด7ได้ยังไง7มันคูณกับ x อยู่จะกำจัดก็คือต้อง นำ7ไปหารทั้งสองข้างของสมการนะคะ นำ7ไปหารทั้งสองข้างของสมการเห็นไหมคะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น 7x หาร7นะคะฝั่งขวามือก็จะเป็น35หาร7นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ x เท่ากับ5เดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงของการนำ7มาหารทั้งสองข้างของสมการที่จริงแล้วเนี่ย มันก็คือการคูณด้วยอะไรนั่นเอง คูณเศษ1ส่วน7นะคะนักเรียนคูณด้วยส่วน1ส่วน7หรือเราชอบนิยมพูดกันง่ายๆว่าคือการหารนั่นเองนะคะแต่ที่จริงแล้วมันก็คือการคูณด้วยส่วนกลับของ7นะคะก็คือเศษ1ส่วน7 พอเราได้ค่า x เท่ากับ 5 แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องนำมา ตรวจคำตอบนะเราต้องนำมาตรวจคำตอบ ก็คือการแทนค่า x เท่ากับ 5 ในสมการไหนอ่ะก็คือสมการที่โจทย์กำหนดก็คือสมการ 7x ลบ 3 เท่ากับ 32 นั่นเองนะคะ ตรงไหนเป็น x เอา 5 เข้าไปแทนนะคะ ก็จะได้7คูณ5ลบ32 ใช่ไหมคะ ฝั่งขวามือก็เป็น 32 ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะต่อไป7คูณ5เท่ากับ 35ลบ3เท่ากับ 32 ฝั่งขวามือก็เป็น 32 เห็นไหมคะ ทั้งสองข้างของสมการมันเท่ากัน ดังนั้น สมการนี้ถือว่า เป็นจริงใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้แล้วว่าคำตอบของสมการก็คือ 5 นั่นเองนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูในตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 จงแก้สมการนะคะ 7x ลบ 6 เท่ากับ 5x บวก 10 นะคะ จากข้อนี้นักเรียนสังเกตเห็นว่าไง เราสังเกตเห็นว่าสมการของเราเนี่ยจะมี x อยู่ ทั้งสองฝั่งของสมการถูกไหม 7x กับ 5x นะคะ ตรงนี้ทริคก็คือเราต้องจัดรูปสมการใหม่ ถ้าเกิดเราเจอสมการที่มีตัวแปรอยู่ทั้งสองข้างของสมการเนี่ย เราก็จะใช้สมบัติการบวกมาช่วยนะคะ ในการจัดรูปสมการให้เหลือแค่ตัวแปรเดียวนั่นเองนะคะ จากข้อนี้ เราจะเลือกกำจัด 7x ก่อนก็ได้ หรือ 5x ก่อนก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่แนะนำในกรณีตัวอย่างเนี่ยครูกำจัด 5x นะคะ เพราะอะไร เพราะ 5x มันน้อยกว่า 7x นะคะ เวลากำจัดเนี่ย มันจะไม่กระทบกับตัวแปรนะคะ จะทำให้ตัวแปรเราไม่ติดเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ เรากำจัด 5x 5x ซึ่งมันเป็นบวกจะกำจัดก็ต้องเอาไป 5x ไปลบออกทั้งสองข้างของ สมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือจาก 5x ดังนั้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะได้เป็น 7x ลบ 6 ลบ 5x นะคะ ก็จะได้ 2x ลบ 6 ใช่ไหมคะ ฝั่งขวามือจากเดิมที่มันมีอยู่ 5x บวก 10 แล้วก็ลบเพิ่ม 5x เข้าไปเห็นไหมคะ จาก 5x จับคู่กันลบกันหายกลายเป็น หายไปกลายเป็น 0นั่นเองนะคะ ก็จะได้ 10 นะ ตอนนี้สมการของเราก็คือเหลือ 2x ลบ 6 เท่ากับ 10 นะคะ เราก็กำจัดลบ 6 ต่อใช่ไหมคะกำจัดลบ 6 ต่อ จะกำจัดลบ 6 ได้ยังไงก็คือการนำ 6 ไปบวกทั้งสองข้างของสมการนั่นเองบวก 6 เพิ่มเข้าไปทั้งสองข้างของสมการเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือ ก็จะเหลือแค่ 2x เพราะอะไรลบ 6 บวก 6 ตัดกันกลายเป็น 0 ก็เหลือแค่ 2x นะคะ ต่อไปฝั่งขวามือจากเดิมมี 10 บวก 6 ก็จะเป็น 16 นั่นเองนะคะ ปัจจุบัน สมการของเราก็คือเหลือ 2x เท่ากับ 16 เห็นไหม ดังนั้นสิ่งที่เราต้องกำจัดต่อก็คือสัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัวแปร x เพราะเราต้องทำให้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัวแปร x เป็น 1 นั่นเอง ตอนนี้มันคูณติดคูณ 2 อยู่นะคะ คูณด้วยนะคะเศษ1ส่วน2ทั้ง2ข้างของสมการ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าค่า x เท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่าต้องเอาไปตรวจคำตอบด้วยนะคะ แทนค่า x ในสมการนะคะ สมการ 7x ลบ 6 เท่ากับ 5x บวก 10 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ฝั่งซ้ายมือ เป็น7คูณ8ลบ6ขวามือก็จะเป็น5คูณ8บวก10นะคะ7คูณ8ก็เป็น56ลบ6ก็เหลือ50เนาะ ฝั่งขวามือ5คูณ8เป็น40บวกอีก10ก็จะเป็น50เห็นไหมทั้งสองข้างของสมการเท่ากัน ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าคำตอบของสมการนี้ก็คือ8นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3โจทย์เขาบอกว่า จงหาค่า x จากสมการ4คูณวงเล็บ x ลบ1นะคะบวก5คูณกับวงเล็บ x บวก2นะคะเท่ากับ3คูณกับวงเล็บ x ลบ8จากข้อนี้จะสังเกตเห็นว่า เรามีจำนวนเนี่ยที่คูณอยู่ด้านนอกวงเล็บใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะใช้สมบัติการ แจกแจงเข้ามาช่วยนะคะในการจัดรูปสมการนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการ ดำเนินการขั้นต่อไปเนาะ เรามาลองคูณเข้าไปในวงเล็บ วงเล็บแรกคูณ4เข้าไปใช่ไหมคะ4คูณ x ก็จะได้ 4x 4คูณลบ1ก็จะได้ลบ4นะคะต่อไปวงเล็บที่2 5คูณ x ก็จะได้ 5x นะคะ5คูณ2ก็จะได้10นะคะ เท่ากับ สมการฝั่งขวามือก็จะเป็น3คูณ x ก็จะเป็น 3x นะคะ3คูณลบ8ก็ได้ลบ24นะคะอย่าลืมเอาเครื่องหมายลบมาด้วยนะคะ ดังนั้นฝั่งซ้ายมือเห็นไหม เราจะสังเกตเห็นว่าเรามีตัวแปร x อยู่2ตัวเห็นไหมคะ เราก็ต้องรวมพจน์ x ที่มันเป็นพจน์เดียวกันนะคะโดยการนำสัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัวแปร x เนี่ยมาบวกกันนะคะจาก 4x บวก 5x ก็จะเป็น 9x นะคะส่วนจำนวนก็เอามารวมกับจำนวนนั่นเองลบ4บวก10ก็จะเป็น บวก6นั่นเองนะคะ ต่อไปฝั่งขวามือ อันนี้เราไม่ได้ทำอะไรก็ดึงมาเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ จากสมการปัจจุบันนะคะ เราก็จะได้เป็น 9x บวก6เท่ากับ 3x บวก24เห็นไหมคะ จะสังเกตว่าเรามีตัวแปร x อยู่ทั้งสองข้างของสมการ คล้ายๆกับตัวอย่างที่2เมื่อกี้นะคะ เราก็จะ กำจัด x ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ให้เหลือ x เดียวนะคะ ในกรณีนี้ครูเลือกกำจัด 3x เนาะ 3x มันเป็นบวกจะกำจัดก็ต้องลบ 3x ออกทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมคะ จากฝั่งซ้ายมือ 9x ลบ 3x ก็จะเหลือ 6x บวก6นะคะ ฝั่งนี้ 3x ลบ 3x ตัดกันกลายเป็น 0 ก็จะเหลือลบ 24 นั่นเองนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเราเหลือ 6x บวก6เท่ากับลบ 24 ใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะกำจัดบวก6นะคะ โดยใช้สมบัติการบวกก็คือบวกด้วยลบ6ออกไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ สมการของเราก็จะเหลือ 6x เท่ากับลบ30นะคะ ต่อไป มาดูว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัวแปร x ของเราเป็น6เห็นไหม เราจะทำให้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัวแปร x เป็น1ก็คือโดยการคูณด้วย อะไรคะเศษ1ส่วน6ทั้งสองข้างของสมการเห็นไหม ก็คือหาร6ละเอาง่ายๆตอบเรียกว่าหาร6แล้วกันเนาะนักเรียนจะได้ไม่งงหาร6ออกทั้งสองข้างของสมการนะคะ เราก็จะได้ x เท่ากับลบ5นั่นเองนะคะ ต่อไปอย่าลืมสิ่งสำคัญอย่าลืม ต้องเอาไปตรวจคำตอบด้วยนะคะ เราก็จะแทนค่า x เท่ากับลบ5ในสมการไหนอ่ะ ก็สมการที่โจทย์กำหนดนั่นเองก็คือสมการนี้นะคะ นะ ตรงไหนเป็น x เอาลบ5เข้าไปแทนนะคะ วงเล็บแรกก็จะได้4คูณกับวงเล็บ5ลบ1นะคะ บวก5คูณกับวงเล็บลบ5บวก2นะคะ เท่ากับฝั่งขวามือก็จะเป็น3คูณกับวงเล็บลบ5ลบด้วย8นะคะ เราต้องทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปคูณกับจำนวนด้านนอกวงเล็บเนาะ วงเล็บแรกลบ5ลบ1ความหมายมันก็คืออะไรคะลบ5บวกลบ1นั่นเองถูกไหมคะ ก็จะได้เป็นลบ6นะคะ ต่อไปลบ5บวก2ก็จะได้ลบ3เท่ากับ3คูณวงเล็บลบ5ลบ8เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือลบ5บวกด้วยลบ8นั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ13นะคะ ตอนนี้สามารถเอามาคูณเข้าไปในวงเล็บได้ละลบ4คูณลบ6ก็เป็นลบ24นะคะ5คูณลบ3ก็เป็นลบ15 3คูณลบ13ก็จะเป็นลบ39นะคะดังนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งสองข้างของสมการเมื่อเรารวมกันเรียบร้อยแล้วก็จะได้เท่ากับลบ39เห็นไหมทำให้สมการนี้ เป็น จริงนะคะแทนค่า x เข้าไปแล้วสมการเป็นจริง ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าคำตอบของสมการของเราก็คือลบ5นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะตัวอย่างที่4นะตัวอย่างที่4จากตัวอย่างที่4เนี่ยเราจะเห็นว่าสมการของเราเนี่ยอยู่ในรูปของเศษส่วนใช่ไหมคะ x ลบ10ส่วนด้วย3เท่ากับ 3x บวก5ส่วนด้วย4เห็นไหม ถ้าเราเจอกรณีของสมการของเราเนี่ยถ้ามีจำนวนเศษส่วนนะคะ ดังนั้นให้เราจัดรูปใหม่นะคะเพื่อให้สะดวกต่อการคำนวณเนาะโดยการหาคอรนอของตัวส่วนนั่นเองนะคะ ในกรณีนี้ตัวส่วนของเราคือ3กับ4ดังนั้นเรานำ3กับ4มาหาคอรนอนะคะนำ3กับ4มาหาคอรนอ วิธีการหาคอรนอก็คือไงจำได้ไหม ก็คือเอามา หารสั้นถูกไหมคะนักเรียนเอามาหารสั้น ตอนนี้ มีจำนวนไหนบ้างที่หารทั้ง3และ4และได้ลงตัวตอนนี้ก็มีแค่จำนวนเดียวก็คือ1นั่นเองถูกไหม1หาร3ก็ได้3 1หาร4ก็ได้4การหาคอรนอก็คือนำทั้ง เศษและก็ตัวหารมาคูณกันนะคะ หรือเทคนิคง่ายๆก็คือถ้าคอรนอของทั้งคู่เนี่ยเป็น1ก็คือนำทั้ง2จำนวนนั้นมาคูณกันเลยนะคะ3คูณ4ก็เป็น12ดังนั้นเราก็จะได้ว่าคอรนอของ3และ4ก็คือ12นั่นเองพอเราได้คอรนอแล้วทำไงต่อ ก็คือต้องนำคอรนอมันมาคูณทั้งสมการนะคะนำคอรนอมาคูณทั้งสมการ คูณคอรนอเข้าไปก็จะได้เท่าไหร่ จะเป็น12คูณ x ลบ10ส่วนด้วย3นะคะส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็น12คูณ 3x บวก5หารด้วย4นะคะ3ตรงนี้สามารถหาร12ได้นะคะก็คือ3 1 3 3 4เป็น12เห็นไหมคะแต่ฝั่งขวามือก็เหมือนกัน นำ4ไปหาร4 1 4 4 3 12นะคะก็จะได้ สมการ รูปใหม่ก็คือ4คูณด้วยวงเล็บ x ลบ10นะคะเท่ากับ3คูณด้วย 3x บวก5นะคะ ต่อไปเหมือนเดิมนะคะเราก็ ใช้สมบัติการแจกแจงใช่ไหมคะใช้สมบัติการแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะคะ จาก4คูณ x ก็ได้ 4x ใช่ไหมคะจาก4คูณลบ10ก็ได้ลบ40นะคะตอนไปฝั่งขวามือจาก3คูณ 3x ก็ได้ 9x จาก3คูณ5ก็ได้15นะคะ ต่อไป สมการปัจจุบันของเราก็จะอยู่ในรูปของ 4x ลบ40นะคะเท่ากับ 9x บวก15เห็นไหมทั้งสองฝั่งมี x นะคะ ต้องทำให้มันเหลือตัวเดียว ในกรณีนี้ ในตัวอย่างเนาะครูลองกำจัด 9x นะคะเอา9จะกำจัด 9x 9x ตัวนี้มันเป็นบวกจะกำจัดก็ต้องเอาไปลบออกทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมคะเราก็จะได้ 5x ลบ40เท่ากับ15นั่นเองนะคะ ต่อไปก็ กำจัดลบ40ใช่ไหมคะ มันเป็นลบจะกำจัดให้กลายเป็น0ก็ต้องเอาไปบวก40ทั้ง สองข้างของสมการนะคะก็จะเหลือ 5x เท่ากับ55เห็นไหมคะต่อไปเราต้องการทำให้สัมประสิทธิ์ของ x เป็น1ใช่ไหมแต่มันติดคูณกับลบ5อยู่ ก็ต้องคูณด้วยส่วนกลับของลบ5ก็คือคูณด้วยเศษ1ส่วนลบ5ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้ลบ5หารลบ5ก็เหลือแค่ x นะคะเพราะลบหารลบเป็น บวกนะคะฝั่งขวามือนะคะ55หารด้วยลบ5นะคะก็จะได้เป็น ลบ11นั่นเองนะคะจำนวนเต็มอย่าลืมว่าจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ อย่าลืมเอาไปตรวจคำตอบนะคะ อย่าลืมเอาไปตรวจคำตอบฝั่งนี้นะคะ แทนค่า x เท่ากับลบ11ในสมการนะคะสมการก็คือสมการที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองนะคะ ตรงไหนเป็น x เราเอาลบ11เข้าไปแทนเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นลบ11ครูใส่วงเล็บนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นลบ11นะคะ ลบ10หารด้วย3นะคะส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็น3คูณลบ11บวก5นะคะทำจำนวนข้างบนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ผลรวมข้างบนก่อน ลบ11บวกด้วยลบ10ก็จะเป็นลบ21ส่วน3นะคะ ต่อไปลบ3คูณ11ก็จะเป็น ลบ33ถูกไหมบวก5นะคะ ตรงนี้ก็คือลบ21หาร3ก็จะได้ลบ7นะคะส่วนฝั่งขวามือครูต่อเพิ่มตรงนี้นิดนึงลบ33บวก5เป็นเท่าไหร่คะ เป็นลบ28ถูกไหม 4 หารลบ28ก็จะได้ลบ7เพราะฉะนั้นทั้งสองข้างของสมการเท่ากันนะคะจึงสรุปได้ว่าคำตอบของสมการคือลบ11นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่5นะคะ นอกจากเรา จะใช้สมบัติการเท่ากันนะคะไปหาในการแก้สมการในรูปทั่วๆไปแล้วนะคะเรายังเอามาหา ค่าของตัวแปรในรูปอื่นๆได้ด้วยนะคะก็อย่างเช่นตัวอย่างสมมุติครูกำหนดให้ a เท่ากับเศษ1ส่วน2 bs นะคะจงหาค่า s ในรูปของ a และ b เมื่อ b ของเราไม่เท่ากับ0และ s ของเราไม่เท่ากับ0นะคะ เขาบอกว่า จากประโยคนี้จงหาค่าของ s ในรูปของ a และ b มันหมายความว่าไง หมายความว่าให้เราเปลี่ยนรูปของสมการให้อยู่ในรูปของ h นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองเพราะจากโจทย์ของเราเราเขียนในรูปของ a เท่ากับใช่ไหมคะแต่เราจะเปลี่ยนสมการคือให้หาค่าของ s ให้ s เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ มาดูนะคะจากโจทย์ a เท่ากับเศษ1ส่วน2 bh เห็นไหมต้องการหาค่าว่า s เท่ากับเท่าไหร่แต่ตอนนี้ค่า s ของเรามันติดอะไรบ้าง มันติดคูณอยู่1ส่วน2แล้วก็ติดคูณ b อยู่ใช่ไหมคะอันดับแรกเราก็ต้องกำจัด2ก่อน2มันคูณอยู่คูณเศษ1ส่วน2อยู่ใช่ไหมคะกำจัด2ด้วยการนำ2มาคูณทั้งสองข้างของสมการนะคะก็จะได้ 2a เท่ากับ2คูณด้วยเศษ1ส่วน2 bh นะคะดังนั้นก็จะได้ 2a เท่ากับ bh เห็นไหม2ตัด2หายไปนะคะ ก็จะเหลือแค่ bh ใกล้ละฝั่งขวามือ h ของเรามันติดคูณ b อยู่ดังนั้นก็ต้องเอา b ไปหารออกทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมคะ b หาร b ก็เหลือ h เดียวดังนั้นเราก็จะได้ว่า h ของเราเท่ากับ 2a ส่วนด้วย b นั่นเองนะคะ h เท่ากับ 2a ส่วนด้วย b นั่นเองนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองทำกิจกรรมนะคะให้เรียนเนี่ย แก้สมการต่อไปนี้โดยใช้สมบัติการเท่ากันนะคะและเติมคำตอบลงในช่องว่างที่กำหนดให้ อันนี้ครูจะช่วยก็คือมี โจทย์มาให้นะคะแล้วก็ไกด์มาให้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะและอย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ เดี๋ยวก็จะให้นักเรียนลองทำนะคะมีกิจกรรมอยู่ทั้งหมด4ข้อนะคะ และก็ฝากอีกนิดนึงก็คือ แบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดในเรื่องของการแก้สมการนี้มีอยู่ทั้งหมด5ข้อนะคะเดี๋ยวฝากให้นักเรียนไปทำนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้าก็คือการแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ